โอเคครับ มาข้อ 32 นะครับ ข้อ 32 นะครับเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราลองมาเริ่มฝึกคำนวณตรงนี้กันแล้วนะครับ ในเรื่องของการหาพลังงานนะครับจากปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับอ่ะข้อนี้ถามว่าต้องใช้พลังงานต่ำสุดนะครับกี่เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ MeV ตัวนี้นะครับเพื่อแยกโปรตอน 1 ตัวออกจาก คาร์บอน 12 นะครับ 12 6 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ตารางไอโซโทปมานะครับ เวลาเราเจอโจทย์ประเภทนี้นะครับมันต้องเล่าให้ฟังด้วยว่า ไม่ว่าโจทย์จะกำหนดตัวนี้นะครับ เลขทศนิยมกี่หลักก็ตามนะครับคำนวณทั้งหมดนะครับ เน้นย้ำนะครับคำนวณทั้งหมด ถ้าเขาให้มา 6 หลักก็ต้องคำนวณทั้ง 6 หลักนะครับ นะครับ ก็จะเป็นความสนุกนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของการคิดเลขนะครับ ซึ่งถ้าอยู่นอกห้องสอบเนี่ยก็พี่ก็เชื่อว่านะครับ คงกดคิดเลขได้แหละ <laughs> นะครับ เพื่อเป็นการฝึกความเข้าใจเนาะนะครับ แต่ว่า ในห้องสอบถ้าเกิดมันออกมาจริงๆนะครับ คาดว่าตัวเลขไม่น่าจะโหดร้ายเกินไป แล้วก็น่าจะทด <laughs> ในห้องสอบได้นะครับ หรืออาจจะพอคาดเดาได้นะครับ ว่าตัวเลขมันจะออกมาประมาณเป็นข้อที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลักการหลักๆก็คือนะครับ เราคุยกันแล้วนะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามผมขอเขียนเล่นๆกันนะ เช่นว่าเป็นปฏิกิริยา x บวก a แล้วก็กลายมาเป็น y บวก b ใดๆก็ตามนะครับ เราจะต้องทำการรวมมวลเนาะนะครับ มวลตอนก่อนนะครับ กับมวลตอนหลังใช่ไหมนะครับ แล้วเราก็จะพบว่านะครับมันเกิดมวลที่หายไปนะครับ ที่อาจจะเรียกว่าเป็นมวลพร่องนะครับ มวลพร่องมวลพร่องนะครับ ออกเสียงไม่ชัดนะครับ มวลพร่องนะครับ ก็คือมวลที่มันหายไปนะครับ ตอนก่อนกับตอนหลังนะครับ ซึ่งเวลาคำนวณตรงนี้โดยส่วนใหญ่ตรงนี้หน่วยมาจะเป็นในหน่วยลักษณะของเป็นหน่วย U นะครับหน่วยมวลอะตอมตัวนี้นะครับ เมื่อได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็บอกว่าอะไรครับ เราก็จะเข้าไปใส่ในสมการใช่ไหมครับ จริงๆมันต้องมาจากว่าเป็น E เท่ากับ mc square ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนสมการเนี่ยมันก็จะเป็นการตัวที่จะบอกว่า พลังงานนะครับมันเมื่อมีมวลที่มันหายไปนะครับ ก็คือมันเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับไอมวลพร่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตอนก่อนกับตอนหลังก็จะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดเป็นลักษณะของการดูดพลังงานเข้าไปนะครับ เพื่อแตกตัวออกไปหรือว่าปล่อยพลังงานออกมาก็เป็นได้นะครับ ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยานั้นๆนะครับ ซึ่งการคำนวณตัวนี้ถ้าใส่ SI unit เนี่ยคงเละนะครับ เพราะว่า1นะครับพลังงานหน่วยจูลนะครับ มวลหน่วยเป็นกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แต่เวลาเราคำนวณเลยคำนวณในหลักแบบมวลอะตอมนะครับ ซึ่งมันโอ้โห คำนวณยากมากนะครับ เขาก็เลยปรับสูตรตรงนี้นะครับ ปรับแปลงตกแต่งตัวเลขนิดหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ในรูป e เท่ากับ 930 นะครับ คูณกับมวลพร่องนั่นเองนะครับ โดยที่เดลต้ามวลตรงนี้เนี่ยหรือเดลต้า m ตรงนี้เนี่ยก็จะมาแทนให้มันเป็นหน่วย u ได้เลยนะครับ คือเหมือนเขาปรับหน่วยให้เลยเหมือนคล้ายๆกับไอ้เรื่อง บทที่ 11 ใช่ไหมครับหรือฟิสิกส์อะตอมในเรื่องของการคำนวณหาพลังงานโฟตอนนะฮะพลังงานโฟตอนหาแลมดานาโนเมตรอะไรเนี่ยคือเขาปรับสูตรมาให้เรียบร้อยเป็นตัวเลขสวยๆ 1240 อะไรเงี้ยแต่ข้อนี้ก็อ่ะสำหรับตรงนี้เขาก็เป็นเลขสวยๆคือ 930 นะครับแล้วพลังงานก็จะออกมาในหน่วยเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยเลย เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติโจทย์มันเล่นเล่นงานเรา มันไม่ได้ออกมาเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์อาจจะเป็นจิกะอิเล็กตรอนโวลต์เป็นกิโลอิเล็กตรอนโวลต์อะไรเราก็ต้องแปลงหน่วยได้เนาะแต่ว่าอันนี้เพื่อความอันนี้ไม่ใช่เพื่อความสะดวกแต่ว่าเพื่อเช็คคอนเซปต์และความเข้าใจเฉยๆเนี่ย นะครับก็ตรงไปตรงมาแหละเพราะว่าโจทย์ก็ถามหาใช่ไหมครับว่าเนี่ยเราต้องใช้พลังงานต่ำสุดเท่าไหร่นะครับในการ ในหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยในการที่จะ ทำให้เขาบอกว่าเขาต้องการแยกโปรตอน1ตัวนะครับออกมาจากคาร์บอนนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ลุยเลยนะครับเราแต่ว่าข้อนี้ข้อเสีย <laughs> ไม่ใช่ข้อเสียแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ โจทย์ข้อนี้มันจะพยายามจะบอกแล้วว่า เขียนสมการเองด้วยนะจริงๆโจทย์มันก็จะต้องให้มาด้วยแหละนะว่าสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์เป็นยังไงนะครับแต่ข้อนี้ไม่ได้ยากเกินไปเราก็เขียนได้นะก็คือเราบอกว่าเรามีคาร์บอนอยู่ตอนแรกนะครับ12 6แบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าทำไงก็ได้นะครับใส่พลังงานเข้าไปเพื่อทำการแยกโปรตอนออกมา1ตัวนะครับก็แสดงว่าตอนนี้ก็ต้องแตกออกมาเป็นโปรตอนซึ่งโปรตอนก็คือ11หรือตรงนี้เราก็ใช้ไอโซโทปนี้ที่เขาใช้เขียนนี้คือ H ใช่ครับ11ตรงนี้ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเกิดเป็นธาตุใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็คำนวณเร็วๆเลยนะครับผมไปเร็วนิดนึงเรื่องของปฏิกิริยานิวเคลียร์มันเราเจอกันมาแบบ <laughs> หลายหลายตั้งแต่ทั้งบทมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นธาตุใหม่เนี่ยเลขมวลก็เป็นเท่าไหร่เป็น11เนอะส่วน ข้างล่างก็เป็นอะไรครับเป็น5ใช่ไหมครับซึ่งเราแอบไปส่องนะครับในตารางไอโซโทปก็คือต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ หรือโบรอนนั่นเองนะครับตัว B นะครับงั้นตรงนี้เราพอคาดเดาได้เลยนะครับคาดเดาได้เลยแล้วโจทย์มันชี้นำมาด้วยนะครับว่ามันต้องใช้พลังงานต่ำสุดเท่าไหร่คำถามถามว่าปฏิกิริยานี้ควรจะเป็นดูดหรือคายพลังงานครับ เป็นดูดเพราะอะไรครับเป็นดูดเพราะเขาเหมือนกับต้องใช้พลังงานในการแตกมันออกมาใช่ไหมครับตามที่เขาบอกต้องใช้พลังงานต่ำสุดเท่าไหร่งั้นอันนี้เราคาดเดาได้ว่าพลังงานมันอาจจะต้องบวกเข้าไปทางฝั่งนี้เนาะ ทางฝั่งซ้ายนะครับก่อนเกิดปฏิกิริยาเพื่อทำให้มันแตกออกมาดังนั้นสิ่งที่เราจะคาดหวังได้สิ่งที่เราจะคาดหวังได้จากสมการนี้คือนะครับเป็นเหมือนมันเป็นหลักในการ ไปกับเป็นหลักเช็คด้วยนะครับว่าคำตอบที่ได้มันจริงหรือไม่จริงนะฮะก็คือมวลพร่อง ถ้าเกิดมันเป็นปฏิกิริยาดูดอย่างนี้นะครับแปลว่ามวลก่อน จะมากกว่าหรือน้อยกว่ามวลตอนหลังครับ เรามีหลักการว่ามวลสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ แปลว่ามวลตอนก่อนจะ น้อยกว่าตอนหลังถูกปะเพราะว่าพูดง่ายๆเหมือนกับง่ายๆเหมือนพลังงานส่วนนี้ก็มาเติมให้กลายเป็นมวลมันเพิ่มขึ้น ผมพูดแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะแบบเหมือนแปลงเอาพลังงานมาเพิ่มมวลเปลี่ยนพลังงานมาเพิ่มมวลให้มันเยอะขึ้นทำให้มวลตอนหลังมันเยอะกว่าตอนแรกนะครับประมาณนี้ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังได้ว่าเมื่อเราคำนวณมวลพร่องเนี่ย มวลตอนหลังควรจะมากกว่ามวลตอนก่อนเกิดปฏิกิริยา โอเคนะครับอันนี้เป็น double check ถ้าเกิดเราคำนวณออกมาแล้วเกิดไม่ใช่ขึ้นมาก็จะได้เฮ้ยเราคำนวณอะไรผิดหรือเปล่าบวกเลขอะไรผิดหรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มเลยละกันนะครับอันนี้คาร์บอนเท่าไหร่อันนี้เขาโจทย์มาให้มานะครับคาร์บอนตัวนี้นะครับมีมวลอะตอมเท่านี้นะครับ 12.000 แบบสวยๆเลยนะครับงั้นมวลก่อนก็คือ 12.000004 ตัว นะครับตอนหลังนะครับเกิดโปรตอน1ตัวโปรตอน1ตัวคือลายนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็ตั้งไว้เลยนะครับ 1.0078 โบรอนเท่าไหร่ครับโบรอนก็คือ 11.0093 ใช่ไหมครับอ่ะตั้งบวกกัน โอเคนะครับบวกกันปุ๊บโอเคข้างนี้12อ่ะสวยแน่ๆข้างหลังก็บวกกันได้เท่าไหร่ครับ3 1 1ทด1 9 7 16 7 1โอเค ก็เป็นตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับเห็นไหมฮะนี่ก็ double check ตัวที่1โอเคเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับว่ามวลหลังมันมากกว่ามวลก่อน ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับไม่ผิดอะไรเพราะฉะนั้นมวลพร่องก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็เอามาลบกันนะครับเพื่อหาว่ามวลมันต่างกันเท่าไหร่นะครับซึ่งที่นี้ก็เห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งมันง่ายกว่านะครับก็คือเท่านี้ใช่ไหมครับก็เหลือ 0.0171 อยู่นะครับจากนั้นก็ทำไมครับก็ใส่สมการเลยใช่ไหมครับเพื่อต้องการหาว่าสรุปนะครับต้องใช้พลังงานเข้าไปเท่าไหร่นะครับก็คือเอา930นะครับคูณกับเดลต้ามวลซึ่งก็คือมวลก็คือ U ตัวนี้เลยนะครับ 0.0171 U นะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าใช้มือได้ก็ใช้มือแต่ว่าถ้าไม่ใช้มือไม่เป็นไรนะครับ ก็ คูณตรงๆไปเลยนะครับก็เป็นระดับ 15.903 นั่นเองนะครับ 15.903 ก็คือข้อ 2 เนาะ นะครับอุ้ยเมาส์หาย โอเคนะครับ 15.903 อันนี้แบบเป๊ะๆนะครับก็คือจะเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์แบบนี้นะครับซึ่งตาม choice คือ choice ข้อ2นั่นเอง โอเคนะครับข้อ32ประมาณนี้นะครับข้อ32ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณเวลาเราไปเจอข้อสอบจริงก็อาจจะประมาณนี้เหมือนกันนะเลขทศนิยมอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกในการคำนวณเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนออกข้อสอบละเพราะว่าไงแต่ว่าหลักการคิดประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องหามวลพร่องนะครับหามวลที่มันหายไปนะครับมันจะเกิดมวลตอนก่อนจะมากกว่าตอนหลังก็ได้คือมวลอาจจะหายไปก็ได้หรือมวลอาจจะเพิ่มมาก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ32